ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมกับเกม แกมล็อกเบเบเบ เออช่างมันบล็อกสอบแอนิเมชัน แอนิเมชันนะผมเห็นเป็นแบบนี้ก็เลยแบบ ดูน่าสนใจก็เลยแบบ เอ่อเอ๊ะหรือ jump scare ว้าว spooky เฟดดี้นิ้วนายเป็นอะไรหรือเปล่า นิ้วนายดูแปลกไหมนะ เนี่ยเนี่ยนิ้วเนี่ย โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวมีเสียงดัง กลัวลิขสิทธิ์ปิดเพลงไปครับ กลัวลิขสิทธิ์ฮะ สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้ ท่าที่สี่มาอะไรเฟดดี้กลายเป็นตุ๊ดเลย ไอ้ เฟดดี้ เฟดดี้ เออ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  no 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 นี่อะไรนะ YouTube มันก็เป็นแค่โฆษณานะ YouTube ไม่ต้องมาสนใจฮะนะ นะ อืมเฟดดี้ท่าผู้หญิง อยากเพลีย อยากเพลีย jump scare อีกทีสิ โอ้โหน่ากลัวมาก น่ากลัวมากอือหือท่าต่อยนิ้วเป็นอะไรอะเฟดดี้นิ้ว นิ้วเวงหักเหรอ อะไร โฆษณาสุดเพลีย แต่โฆษณาสุดแย่ไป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  อะไร ผมว่าผมต้องรีบออกจากเกมนี้ละบ๊ายบายครับผู้ชมบ๊ายบาย โฆษณาไร้แรงไปแล้ว เนี่ยเอ้ยไม่ไปอ๋อโอเคบ๊ายบาย